บทที่เจ็ด ความสงบในจิตใจ ความสงบของใจคือหนึ่งในอัญมณีแห่งปัญญาที่งดงาม เป็นผลมาจากการควบคุมตนเองอย่างยาวนาน ด้วยความอดทน การเกิดความสงบขึ้นในใจเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงประสบการณ์ที่สุกงอม และ บ่งบอกถึงความรู้เกี่ยวกับกฎธรรมชาติและวิธีใช้ความคิดของคุณนั้นไม่ได้ ธรรมดาสามัญ มนุษย์จะพบกับความ สงบเมื่อเข้าใจว่า ตนเองเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความคิดอันไม่หยุดนิ่ง ซึ่งความรู้นี้จำเป็นในการทำให้มนุษย์เข้าใจว่า ผู้อื่นเป็นผลมาจากความคิดเช่นกัน และเมื่อมนุษย์มีความเข้าใจที่ถูกต้อง และเห็นความสัมพันธ์ภายในที่เป็นเหตุเป็นผลกันของสิ่งต่างๆ อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ก็จะหยุดจู้จี้ขี้บ่น โมโหโกธา เป็นกังวลและโศกเศร้า สิ่งที่คงอยู่ ก็จะเป็นความสงบ มีสติอันมั่นคง ผู้ที่มีความสงบในใจ เพราะได้เรียนรู้วิธีควบคุมตนเองแล้วนั้น จะรู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อปรับ ตัวหาผู้อื่น ซึ่งทำให้ผู้อื่นยกย่องพลังใจที่เข้มแข็งของคนผู้นั้น โดยรู้สึกว่า สามารถเรียนรู้และพึ่งพาบุคคลผู้นี้ได้ ยิ่งมนุษย์มีความสงบเยือกเย็น ก็จะยิ่งใช้ความสำเร็จ อิทธิพลโน้มน้าวใจและพลังเพื่อสิ่งที่ดีมากขึ้น แม้แต่พ่อค้าธรรมดาสามัญก็จะยังพบว่ากิจการของตนมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเมื่อเขาสามารถควบคุม ตนเองและมีอุเบกขามากขึ้น เพราะคนทั่วไปมักจะอยากทำธุรกิจกับผู้ที่มี ใจสงบนิ่งและมีความสม่ำเสมอ ผู้ที่หนักแน่นและสงบนิ่งจะได้รับความรักและความเคารพเสมอ เพราะคนผู้นั้น เป็นเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาในดินแดนแห้งแล้ง หรือเป็นดั่งหินผาที่ กำบังผู้คนจากพายุ ใครกันจะไม่รักผู้ที่มีจิตใจสงบเยือกเย็น อ่อนหวานน่ารัก และมีชีวิตที่สมดุล ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก หรือมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเข้ามาก็ตาม คนที่ได้พรพิเศษเหล่านี้ก็จะยังคงอ่อนหวาน เยือกเย็นและสงบนิ่งอยู่เสมอ ตัวตนอันงดงามที่เราเรียกความสงบสุขในใจ เป็นบทเรียนสุดท้าย และเป็นผลอันเกิดจากจิตวิญญาณ สิ่งนี้มีค่าเท่ากับปัญญาและความปรารถนายิ่งกว่าทองคำบริสุทธิ์ใดๆ การแสวงหาเงินทองดูเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับการมีชีวิตอันสงบสุข ชีวิตที่ล่องไปในมหาสมุทรแห่งสัจธรรม ภายใต้ละลอกคลื่นที่ลึกเกินกว่าพายุจะโหมกระหน่ำถึง อยู่ในความสงบอันเป็นนิรันดร์ มีคนมากมายเพียงใดที่เรารู้จัก ซึ่งทำลายชีวิตอันแสนหวานและสวยงามของตน ให้พบกับความขืดชื่นชม ขื่นขม เพราะอารมณ์โกรธเกรี้ยวรุนแรง คนที่ทำลายตัวตนอันดีงามจนกลายเป็นศัตรูกับผู้อื่นนั้น คำถามจึงอยู่ที่การกระทำอย่างไรให้คนจำนวนมากไม่ทำลายชีวิตและความสงบสุขของตน เพราะการไม่ควบคุมตนเองมีคนจำนวนน้อย เพียงใดเล่าที่เราได้พบพานซึ่งใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล และมีความสง่างามดั่งผ่านการขัดเกลาจนมีบุคลิกสมบูรณ์งามพร้อม เป็นความจริงที่มนุษยชาติต่างถูกขัดถูกซัดไปมาในคลื่นอารมณ์อันไร้การควบคุม ว้าวุ่นในใจจากความโศกเศร้าที่อยู่เหนือการบังคับควบคุมและแกว่งไกวไปตามความกังวลสงสัยของตน มีเพียงผู้รู้แจ้งซึ่งสามารถควบคุมและชำระล้างใจให้บริสุทธิ์ได้เท่านั้น ที่จะทำให้ลมพายุที่พัดกระหน่ำจิตวิญญาณยอมศิโรราบแก่พวกเขาได้ จิตวิญญาณที่ถูกพายุซัดกระหน่ำเอ่ยไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใดภายใต้สถานการณ์เช่นไร ขอให้รู้ไว้ว่า ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งชีวิตยังมีเกาะแก่งแห่งพรส่งรอยยิ้มมาให้ ด้วยความยินดีและมีชายฝั่งแห่งอุดมคติที่มีแสงแดดแผดจ้ารอคอยให้เขาว่ายเข้าไปหา จงกุมหางเสือแห่งความคิดไว้ให้มั่น จิตวิญญาณของคุณมีผู้บังคับบัญชา การความคิดเอนกายรอคอย แต่เขายังคงหลับไหล ให้ปลุกเขาขึ้นมาเสีย การควบคุมตนเองคือพลังที่แข็งแกร่ง ความคิดที่ถูกต้องคือผู้ครองใจ ความสงบคืออำนาจ จงกล่าวกับใจของคุณว่า ใจเอ๋ย จงมีแต่ความสงบสุขเถิด